กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่าโอเค วันนี้ก็อยู่กับผมนะผมในการ Bluefeilter นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอน hack เซิร์ฟต่างๆ เอ้ย มาสอน hack โปรเอ้ยไม่ใช่ hack สิเรียกว่าโปรกัน โปรวิ่งเร็ว โปรบินได้อะไรพวกนี้แต่โปรเสกของกับโปรตีไกลไม่มีนะผม เกมนั้นก็คือเกม Minecraft ของเรานั่นเอง ซึ่งจะ hack ในเซิร์ฟ Lifeboat เอ จี นะครับผม ซึ่ง อย่าเพิ่งประนามผมครับ เอ้ยประนามไปก็ได้อะล้อเล่น ซึ่งอย่าพึ่งนะครับผมซึ่งหลาย ๆ ท่านรู้แล้วนะผมว่าตอนนี้คุณก้าวหรือว่าไฟไฟ Channel นะครับผมมี sub ถึงพันแล้ว ซึ่งเออกับผมเนี่ยเคยข่มมันไว้เยอะครับผมว่าโหมคือเมื่อก่อนเนี่ยมันทำมาเกือบปีเนี่ยมันมันแบบเนี่ยมันทำเกือบปีมาได้แค่ห้าร้อย sub ซึ่งผมทำมาเกือบปีเหมือนกันแหละ ตอนนี้ปีนึงแล้วมั้งซึ่งผมได้พัน sub ไงผมก็เลยข่มแม่งไว้เยอะว่าโอ้ยคงอีกหลายปีเนี่ยกว่าจะพัน sub เท่ากันโอ้กากกากกากอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมข่มมันไว้เยอะนะครับผมแล้วตอนนี้มันพันแล้วซึ่งกลัวแม่งมาข่มตาม ซึ่งผมก็อยากจะถอยทัพเออเรียกว่าไม่ใช่สิเรียกว่าอยากจะตีเมืองเพิ่มขุนศึกเข้าไปนะผม ซึ่งผมต้องการ sub มากกว่านี้นะผมผมก็เลยต้องทำคลิปแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งใครจะว่าอะไรผมก็ ไม่แคร์เท่าไหร่ ซึ่งขอแค่มียอดวิวก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็มียอด sub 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 กันหน่อยละกันนะครับผม ซึ่งถ้าใครเป็นพวกโลกสวยนะผมปิดไปเลยก็ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะ hack หรืออยากจะโปรในเซิร์ฟ Lifeboat เอ จี เนี่ยก็ดูต่อให้จบนะครับผมอ่าโอเค เข้าเกมมันก่อนเลยเอ้ยอย่าเพิ่งสิไม่ใช่เข้าเรื่องก่อนเลย ซึ่ง เออโปรแกรมนะผมก็หลายๆคนรู้ดีแหละอืมก็แค่โปรแกรมใหม่รีวิวเอ้ยโปรแกรมเก่ารีวิวใหม่นะครับผมซึ่ง หลายๆคนอาจจะรู้นั่นคือ เออเจ้าโปรแกรมนี้ครับผม Toolbox นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนรู้แล้ว ซึ่งตอนนี้ผม เออมีน้อยมากน้อยจริง ๆ ผมไม่เคยเห็นใครเอา Toolbox มาเล่นเลยนะผม ซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมเลือนมันไปแล้วนะผม แต่ว่าผมยังครับผมผมยังรักมันเหมือนเดิมอ่ะล้อเล่นด้วย อ่ะโอเคนะผมซึ่งแอป Toolbox hack ได้เหมือนเดิมครับผม ซึ่งอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมมันเลยดีกว่า อ่ะโอเคนะผมพอเข้ามาในเกมแล้วนะผมก็ไม่ได้แปลกกว่าปกติเลย แค่แม่งเพิ่มอันนี้มาใช่ป่าวะไม่รู้ว่ามันจะมีอันเนี้ยเพิ่มมาอ่ะโอเค ช่างแม่งไปก็เข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่า เซิร์ฟเออผมตั้งไว้ไหนวะอ๋อล่างโอเค เออ ไอ ดี เซิร์ฟ แอล บี เอส เจ ก็ play dot lbsj dot net นะผมที่ผมใช้ในการ hack ครั้งนี้อ่ะ เข้ามาแล้ว ต้องล็อกอินบอกว่าไม่ต้องออกช่างแม่ง เอาเครนนะครับผมซึ่ง นี่จะเห็นว่ามีตัว M อยู่ตรงนี้นะผมซึ่งมันคือ mod ครับผม แต่เรายังไม่เข้าเราขอเข้าไปในเกมก่อน โอเคพอเข้ามาแล้วนะผมให้เราทำการเปิด mod เลยครับผมเปิดตามปกติ game speed ครับผมเปิด เออเปิดบินไว้โอเคอะไรประมาณนี้เปิดประมาณนี้พอนะผมไม่ต้องเปิดเยอะ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเคห้าสี่สามสองหนึ่ง go to ปูงพุ่งครับในตัดครับในตัดยังร้องหาเลยครับผม ปั๊บเอาไก่มาให้หมดนะเอาเนื้อสเต็กมาด้วยสเต็กสเต็กสเต็กชั้นดีนะผมเอามาหมดเนี่ยอะไรที่ดีต่อประเทศชาติ อ่าพอได้ใช่ไหมพอได้นะผมหนีสิครับผมรอใครตัดริบบิ้นครับ ตีตีตีที่พื้นนะผมมันใส่ให้เอง ดีมากเลยไลโบเดจี ตีที่พื้นดู minimap ไว้นะผมว่ามีใครตามเรามาหรือเปล่านะผมพยายามหนีมันครับผมอย่าเพิ่งต่อสู้มันตอนนี้เพราะของเรายังไม่ดีพอยังไม่ดอพีนะผม นี่ดูดูดูขึ้นเขาได้ในตัด โอเคขึ้นเขาด้วยความเร็วสูง อ่ะประมาณนี้น่าจะรอดพ้นจากพวกแมงแล้ว แล้วก็ใส่รองเท้าอะไรไปนะผมถือดาบเอ้ยถือขวานนะผมไปเตรียมตัวบุก ของมันดีแค่ไหนเจอขวานไม้เข้าไปเอ้ยเจอขวานหินเข้าไปก็ร้องจากมาเนี่ย อ่าตอนนี้มันกำลังเปิดกล่องนะผม เราค่อยๆย่องไปหามันนะผมตีครับตีครับตีครับตีรัวๆเลยครับตอนนี้เอาชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหายถอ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 ย ถอยทับกลับเมือง เอาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ถอยทับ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  โอเคโอเคตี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 มันครับตีมันนะตีมันครับอย่าไปสนอย่าไปรีรออย่าไปรอรีมันนะผม อันนี้ตามมันนะตามมันนะผมตามมันนะผมอย่าให้มันคิดที่ข้อเราได้ครับผมตีมันตีมันเอาเอามึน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 อันไปไหนวะ เดี๋ยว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 อ๋ออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอ่ะหนีแล้วครับผมมาหนีแล้วครับผม หนีแล้วครับหนีแล้วครับหนีแล้วครับ โอ้โหความเร็วแค่นั้นความเร็วแค่นั้นความเร็วแค่นั้นอย่าความเร็วแค่นั้นอย่า ความเร็วเจอโปเจอโปเจอโปไปจบเนี่ยจบมาเนี่ยโปโปครับผมได้หมดถ้าสดชื่นนะผม ใส่ของครับผมใส่ของ บอกแล้วได้หมดถ้าสดชื่น โอเคหาคนต่อนะผมเราไม่อยากเก็บของเอง ซึ่งเราอ๋อเจอกล่องก็เก็บเองบ้างก็ได้นะผม อย่ามัวแต่รอคน เอาเอาเอาเป็นไร เปิดกล่องอ๋อโอเค เอาชุดเกราะมา อ่าเราก็ใส่เข้าไปนะครับผมโอเค พุ่งทะยานหาคนต่อเจอกล่องอีกแล้วอืมอืมคนคนคนอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเจอพี่แน่น้องชาย รอพี่ก่อนนะจ๊ะน้องสาว ตกลงจะน้องชายหรือน้องสาวงงไปหมดแล้ว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋ออ๋อเจอแล้วสองตัว ให้มันสู้กันให้เสร็จก่อน มันสู้กันเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยซ้ำเติมคนที่เหลือนะผมพอเหลือก็เสร็จตูสิครับผมเสร็จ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 หมดเนี่ยเอาเอาเอา เสร็จเสร็จเสร็จหมดเนี่ยเสร็จหมดเนี่ยเสร็จหมดเนี่ย โอ้โหได้หมดถ้าสดชื้นได้หมดถ้าสดชื้น ได้หมดถ้าสดชื้นหนีก่อนหนีก่อนหนีตั้งหลักครับผมไม่ได้หนีอะไรหนีตั้งหลักก็หนีตั้งหลักหนีตั้งหลักก็ได้หมดถ้าสดชื้นบอกแล้ว โอเคของดีปีดอมาก เอาเอาขวานเอ้ยของดีปีดอ เดี๋ยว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 อยากอยากได้นั่นน่ะ เอานี้ทิ้งไป ป๊าบทิ้งไปครับผม เก็บขวานมาผมเก็บขวานได้ขวานไหม ขวานนะขวานเอาขวานอยู่นู้น ขวานไปอยู่นู้นได้ไง เกาอยากได้ขวาน ทิ้งของแล้วเก็บขวานนะผม ไอ้ขวานนี่ก็เก็บยากยาก โอเค ทิ้งของและเก็บขวานอ่ะได้ขวานแล้วไปต่อ มามาตามหาคนต่อนะผมได้หมดถ้าสดชื่น ไปไปไป เจอโป๊ไปจบเหมาเนี่ยทุกตวง แต่โป๊ระวังนิดนึงนะครับผมไม่ได้โปตีไกล พยายามอย่าเล่นของแรงให้มันมากอ่ะรอเล่ง โอเคของดีไม่มี อ้าวเจอคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับไปไหนล่ะครับลูกแพ้ลูกแพ้เอาตีไม่โดนตีลูกพี่ไม่โดน ลูกพี่เดี๋ยวผมตามไปส่งไหมลูกแพ้ลูกแพ้ ลูกแพ้ผมตามไปส่งไหมลูกแพ้ ลูกแพ้ลูกแพ้เดี๋ยวผมตามไปส่งไหมลูกแพ้เดี๋ยวผมตามไปอ๋ออ๋อเขาให้ของอ่ะเราปล่อยเขาก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรของแบบนี้เราปล่อยคนเขาเดี๋ยวค่อยไปเจอในสังเวียนอันนี้ปล่อยเขาเก็บของดีๆก่อนไง เขาสัตว์เจอโปรแบบเราเราไม่ใช่โปรเลวร้ายนะผมเราโปรดี โอเคเดี๋ยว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 รอมันจากที่สูงเดี๋ยวโดนซุ่มเดี๋ยวโดนซุ่ม โอเคปล่อยรอดมานานแล้ว เราโปรดีแค่ปีดอนะผม อืมเราเราดีกับนายแค่แป๊บเดียวเนี่ยไม่ได้ดีกับนายเยอะแยะแต่แป๊ะใส่ไข่ ขึ้นชื่อว่าโปรต้องเลวให้สุดนะผมจำไว้ โอเคต่อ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  หาคนอีกกล่องตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะผม ตอนนี้สนใจแค่คนนะผม คนคนคน มีคนอยู่แถวนี้ไหมคนคนคนอ่ะอ่ะลวงครับผม โอเคคนครับคน มีคนไม่ว่ามีขาไม่วน อ่ะผวนไปทั่วเลยเรา เอาคนมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ไม่อยากเจอพี่ก็บอกได้นะน้องพี่ไม่เออไม่รังแกหรอกเอาล้อเล่นรังแกมาเนี่ยถ้าเจอ บอกแล้วได้หมดถ้าสดชื่นมาเลย โอ้โอ้โอ้คนอยู่ไหนกันหมด อยากตีคนนะโอ้โหคันไม้คันมือ คนอยู่ไหนกันหมดวะ นี่เริ่มคันไม้คันมือเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นแบบไม่โพให้ดูนะผม การโพลเป็นสิ่งไม่ดีก็รู้ว่าแหละ แต่ต้องเพิ่มยอด sub แล้วเออยอดวิวไว้ก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้ โอเค เออกดแชร์กันเยอะๆนะผม รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ช่วยกดแชร์นิดนึงนะผม อยากมียอด sub แล้วก็ยอดวิวนะผม และเดี๋ยวผมก็จะมาสอน hack เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็นานๆมาคลิปมาคลิปอ่ะ ติดตามไว้เยอะๆ เดี๋ยว อืม เดี๋ยวจะพยายามหา เออ hack ของ Mobile Legends มาให้นะครับผม ก็รอกันได้เลย เดี๋ยวมันจะมาในเร็วๆนี้แหละ การ hack ของ Mobile Legends นะผม อ่า ใครเล่น Mobile Legends แล้วอยาก hack นะผมก็เตรียมตัวรอดูได้เลยนะผม ตอนนี้ขอโปร Minecraft ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเกมอื่นก็จะตามมาเรื่อยๆนะผม เกมออนไลน์นะผม ผมจะพยายามโปรในเกมออนไลน์นะผม เกมไม่ออนไลน์ไม่ไม่อยากโปรอ่ะ มันไม่ดี เพราะว่าเกมไม่ออนไลน์มันแบบ มันกากกับเด็กเขาโปรกันเยอะอะแต่เกมออนไลน์เด็กโปรน้อยนะผม น้อยหรือเปล่าวะ อ่าโอเค อืม ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปหาโปรเคซิสมาให้นะผม ซึ่งผมเจอแล้วแหละแต่มันต้อง root ไง อันนี้ไม่ต้อง root เดี๋ยว ถ้าผม root เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะผมสำหรับโปรเคซิสแต่โปร Mobile Legends ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะผม อ้าว เราชนะผม ตบมือผมชนะ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัว
อ้ายเพิ่งปิดคลิปนี้ลงไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมสามารถกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้โดยการกดที่ระฆังตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ